มาเลยจ้าพี่ๆขอสวัสดีค่ะพี่ๆจ๋ามาแล้วนะ วันนี้นะใครที่แบบว่าอยากได้แบบงานบำรุงผิวนะคะ อยากได้ผิวกระจ่างใสนะคะลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ วันนี้น้องมีกลูต้าวิตมีพลัสนะคะ เป็นกลูต้าส้มเลือด วันนี้ราคา flash sale ไปเลยแม่ลดไปเลยค่ะกว่า 30% นะคะ จากราคาเต็ม 290 บาท วันนี้พี่ๆจะได้ไปในราคาเพียงแค่ 195 บาทเท่านั้นเลยจ้าอ่ะใครอยากได้ราคาดีๆ แบบนี้กด 1 เข้ามาได้เลยนะคะ กด 1 เข้ามาได้เลยนะคะ คุณพี่ขาวันนี้น้องเปิด flash sale ให้แค่ 50 ออเดอร์แรกเท่านั้นนะคะ 50 บ้านแรกเท่านั้น คุณพี่จะกดกี่กระปุกก็ได้นะคะ แค่ 50 บ้านแรกเท่านั้นครบเมื่อไหร่นะคะ น้องปิดตะกร้านี้เลยนะคะ เป็นราคาเต็ม 290 บาทนะจ๊ะ วันนี้คุณพี่เข้ามาในไลฟ์แล้วนะคะ จะได้ไปในราคาเพียงแค่ 195 บาทเท่านั้นเลยนี่นะคะอ่ะหนึ่งรัวๆมาเลยจ้านะคะ มาแล้วมาแล้วได้เลยค่ะแม่รอสักครู่เดียวเท่านั้นเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นวิตามินนะคะ กู้ผิวโทรมค่ะแม่ใครที่แบบว่าอยากได้ผิวใสผิวแบบมีออร่านะคะ กดกลูต้าวิตมีตัวนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ บอกเลยว่าใช้แล้วแบบว่าแก้ผิวนะคะ แก้ผิวที่แย่เนี่ยแก้ด้วยกลูต้าวิตมีได้เลยใครที่รู้สึกว่าผิวหน้าโทรมนะคะ ผิวหน้าหมองคล้ำนะคะ มีสิวฝ้ากระจุดด่างดำใต้ตาคล้ำนะคะ ดูเหนื่อยล้าสีผิวไม่สม่ำเสมอนะคะ คุณพี่ขากดตัวเนี้ยไปทานได้เลยค่ะ วันนี้ราคาพิเศษจาก 290 บาท เหลือแค่ 195 บาทจะส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางจ้านะคะจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางเลยค่ะ คุณพี่ขารีบกดรีบเก็บกันไปได้เลยนะคะ วันนี้ 1 กล่องมีให้ 2 กระปุกเลยนะพี่ๆจ๋า1กระปุกเนี่ยมี 20 เม็ดพี่ๆจะได้ไปทั้งหมด 2 กระปุกทั้งหมด 40 เม็ดเลยนะคะ ในราคาเพียงแค่ 195 บาทเท่านั้นเลยจ้ะนะคะอ่ะรีบกดเลยค่ะ ใครชำระเงินแล้วพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ คุณพี่จ๋าพิมพ์เข้ามาได้เลยนะสำหรับใครที่แบบว่าสั่งซื้อแล้วนะ น้องจะได้รีบแพ็คจัดส่งให้พี่ๆเลยนะคะ ใครที่มีปัญหาเนาะฝ้ากระจุดด่างดำผิวไม่สม่ำเสมอนะคะ สามารถทานได้เลยนะคะ อายุเท่าไหร่ถึงทานได้คะ13 ปีขึ้นไปจ้ะสำหรับ 13 ปีขึ้นไปเนาะวัยรุ่น 13 ปีขึ้นไปทานได้เลยจ้านะคะ 1 กระปุกเนี่ยมี 20 แคปซูล แต่วันนี้ยกกล่องไปเลยค่ะ วันนี้กดยกกล่องไปเลยจ้ะราคาพิเศษเลยค่ะแม่เหลือแค่ 195 บาทเท่านั้นเลยจ้ะนะคะ 195 บาทเท่านั้นเลยค่ะ คุณพี่รีบกดรีบเก็บเลยนะคะสำหรับราคานี้นะแม่ใครที่แบบว่าผิวอ่อนแอผิวถูกแสงแดดทำร้ายมานะคะ ผิวไม่สม่ำเสมอทานได้เลยวันละ 1-2 เม็ดถ้าอยากได้แบบว่ากู้ผิวเร่งด่วนทานวันละ 2 เม็ดไปก่อนนะคะ สัก 1 เดือน หลังจากนั้นค่อยทานแค่วันละ 1 เม็ดค่ะคุณแม่จะได้ผิวมีออร่านะคะ ผิวแบบว่าใสกระจ่างใสกันไปเลย แล้วจะช่วยตัวเนี้ยเขาจะช่วยต้านแดดด้วยค่ะ ใครที่รู้สึกว่า เวลาไปเจอแสงแดดแล้วแสบผิวนะคะ ตัวเนี้ยทานไปเลยค่ะแม่จะทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ด้วยตัวนี้เลยจ้ากลูต้าวิสมีนะคะกลูต้าอ่ะกลูต้ากระป๋องส้มตัวนี้เลยค่ะคุณพี่ขานะคะ ราคาดีมากๆเลยนะคะกะกูต้าวิตมีกระปุกส้มนะคะ ตัวนี้ทั้งหมด 40 แคปซูลในราคาแค่ 195 บาทเท่านั้นเลยจ้ะจากราคาเต็ม 290 บาทนะคะอ่ะรีบกดเลยตอนนี้เหลือไม่ถึง 10 ออเดอร์สุดท้ายแล้วนะจ๊ะ ใครจะกดรีบกดเลยใครชำระเงินแล้ว พิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ ว่าสั่งซื้อแล้วค่ะ น้องจะได้รีบจัดส่งให้เลยนะ